นี่พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศแบบ ต้นกระบองเพชรพี่น้องนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง สองข้างทางอันที่ว่านี่ เขาเจ้าเฮ็ดไอ้ อันทางยางที่เป็นแบบ ยกพื้นนะพี่น้องเนาะ ยกพื้น พาพี่น้องเฮามาเบิ่ง บรรยากาศ นำถนนหนทางที่ว่าเฮาสิย่างไปที่ว่านี่เขาเฮ็ดเป็นจุดท่องเที่ยวเด้พี่น้อง เฮ็ดเป็นจุดท่องเที่ยว ให้คนที่สิมาท่องเที่ยว ได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศ อันริมทะเลพี่น้องเนาะ ก็มีป่าจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ก็สูดอากาศดีๆนะครับพี่น้องเนาะ ริมทะเล เขาเฮ็ดไว้ให้นักท่องเที่ยวมาย่างมาเบิ่ง บรรยากาศไปพี่น้อง ทะเลก็เสียงคลื่นเติมเติมอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง อันนี้ก็ย่างจากเมืองซินเนียดนะพี่น้อง ไป ทางเส้นนี้นะครับ ที่ย่างอยู่นี่ เมืองซินเนียดไปเมืองออนตูล่านะพี่น้อง ก็ไกลอยู่ครับ ประมาณ 4 โล ไปกลับก็ 8 โลพี่น้อง อันนี้ย่างเอาเลยนะครับพี่น้อง เจอแล้วกระต่าย <laughs> นี่เข้าไปในนี้แล้ว โอ้ พ้อกระต่ายพี่น้อง มันแล่นเข้านี่ไปแล้วครับ ถ่ายบ่ทันหรอกพี่น้อง มันโดดเข้าไปในหั้นแล้ว ย่องๆแล้ว สีมันคือกันกับใบไม้แห้งเลยครับ มันโดดเข้าไปในป่าเลยพี่น้อง นี่แหละครับ เป็น ความบังเอิญนะพี่น้องเนาะ เนี่ยว่าบ้านเขาก็บ่ ก็มีฤดูกาลของมันอยู่ครับ ล่ากระต่ายก็ได้ ไม่หยัง เออ มันมีเห็นโตมันอยู่ครับพี่น้อง หันก็เห็น กระต่ายครับ นั่นน่ะ เออ กระต่ายอีหลี กระต่ายอีหลี นั่นน่ะ แวบๆๆๆข้างในครับ คันเฮาบ่ท้วงบ่หนีเด้ครับพี่น้อง กระต่าย สองข้างทาง คันเฮาท้วงมันน่ะไปโลด มันฮู้ครับพี่น้อง นี่บรรยากาศของเฮาเลยพี่น้อง สองข้างทางก็สิมี ให้เห็นอยู่ กระต่ายครับพี่น้อง ย่างไปครับ โตข้าง สองข้างนี่ก็สิเป็นสนทะเลพี่น้อง ต้นมันเป็นแบบ เป็นติ่ง กิ่งมันแผ่ออกพี่น้องเนาะ นี่ครับ กิ่งมันแผ่ออก ผมเอิ้นว่าสนทะเลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสนหยัง หยังความจริงนะครับเนาะ ก็ เดาเอาครับว่าเป็นสนทะเล มันเป็นแผ่ออกนะครับพี่น้อง ใบกิ่งก้านสาขามันแผ่มันบ่เป็นลำต้นขึ้น ตรงๆเลยพี่น้อง นี่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง สองข้างทางพู้นเป็นทะเลพี่น้อง เห็นบ่ครับมันสิมีทางสะพานไป ทางพันสะพานคนงามย่างไปนะพี่น้อง นี่แหละครับวันว่างๆกับพาเขาพี่น้องเขามาย่างเบิ่งมาเลาะนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ลงทะเลครับ นี่เส้นนี่ลงทะเล ไปทางนี้กะ เลาะริมทะเลไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับมาถึงสะพานยกระดับพี่น้องสะพานไม้ยกระดับนี่ อันนี้ออกทะเลพุ่นแล้วครับทะเลกับบ่ไกลเลยครับพี่น้องใกล้ๆกันนี่ครับ นี่ครับ จักรยานเท่านั้น ความเร็วไม่เกิน30 นอต <laughs> ว่าซั่น ตัวนี้เป็นเชื่อมต่อกับทะเลพี่น้องนี่ ปีกายนี่ก็มาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่นี่ครับปีนี้มาอีกครับผม นี่ มองนี่ปลานี่หลายครับอย่าว่าบาปพี่น้อง เป็นปลาน้ำก้อยพี่น้องนี่ ขึ้นมาถึงนี่ครับ ย่างขึ้นมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ นี่ครับอันนี้บนสะพานนะพี่น้องนะ เรียกว่าสะพานยกระดับพี่น้อง เบิ่งสะพานมันอ้อมไปทางพู้นพี่น้องเห็นบ่ อ้อมไปอ้อมมา มันอ้อมพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อ้อมทางนี้นะครับอ้อมไปเรื่อยรถเลี้ยวเคี้ยวคดรถไปทางพู้นนะพี่น้องเนาะ สะพานนี่มัน บ่สิ้นสุดง่ายเด้พี่น้อง ครับผม นี่มาเบิ่งปลาพี่น้อง คุณครับปลา แล่นรวยๆอยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ปลา
ไปจมกินกัน
โอ้ยเหมือนเท่านั้นพี่น้อง เอาเบ็ดมานี่ก็กินเลยล่ะครับพี่น้อง เห็นว่าตัวมันลอยวุ่นๆอยู่มีตัวงามๆพี่น้องปลากระบอก เอ้ยพุ่น เหมือนครับเบิ่ง
น้ำเลิกอยู่นี่เลิกอยู่นี่
บ่เลิกครับบ่เลิกบ่เลิก มีลาที่ผมว่าปลาหลายๆนั่น
เห็นเขาว่าเนาะ
โอ้ยบ่บาปแหวาน ไปทั้งพี่พี่น้อง พี่น้องเขาได้เบิ่ง สองข้างทางเบิ่งปลาเบิ่งนกไป เบิ่งกระต่ายไปพี่น้อง อันนี้ออกทะเลนะพุ่นครับนี่มันไหลลงทะเลพี่น้อง ปีกายนี่มันแห้งครับ นกเป็ดน้ำก็อยู่นี่นะพี่น้องปีกายนี่มาไทยอยู่นี่ ปีนี้มาอีกมาเยือนอีกปีนึงครับ โครงการก็ วันอาทิตย์ที่สิถึงนี่ก็ว่าสิไป พากันไปเล่น ชายแดนสเปนพี่น้อง ว่าสิไปเล่นสเปนนั่นเด้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้เบิ่งกันอยู่ครับ ผมก็ว่าสิถ่ายอัน ไปเหยียบเขตประเทศสเปนที่ติดกับโปรตุเกสให้พี่น้องเขาได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเด้อโอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม